สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีเมษครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับ ว่าชาวราศีเมษนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใดนะครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษครับ ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ เมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่าดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษนั้น จะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังครับ มาดูในเรื่องที่ต้องระวังกันก่อนนะครับไพ่5ดาบเนี่ยจะเตือนให้ชาวราศีเมษต้องระวังในเรื่องของปัญหา ความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานครับ ระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน หัวหน้างานผู้คนที่ทำงานร่วมกับคุณนะครับ จะต้องระวังให้ดีครับ ระวังจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น และเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว จะทำให้การทำงานสะดุด หรือว่าการทำงานที่ทำอยู่นั้นมีปัญหาได้นะครับ ถ้าเป็นคนค้าขายต้องระวังในเรื่องของมีคนมาขายของแข่ง หรือว่าระวังในเรื่องของคนที่ให้เช่าที่นั้น เขาอาจจะมีปัญหากับคุณได้ต้องระวังครับ ถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ต้องระวังในเรื่องของการเจรจาธุรกิจ หรือว่าการตกลงต่อรองใดๆ ดูจะไม่ราบรื่น มีเกณฑ์จะติดขัดได้ ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ให้ดีนะครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษต้องบอกว่าในเดือนนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่ดีเนี่ยต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสำเร็จที่กำลังจะมาถึงครับความสำเร็จที่รอคอยกำลังจะมาถึงในระยะเวลาอนาคตอันใกล้นี้นะครับ นี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษที่มีเกณฑ์จะพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอยครับ ในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษถ้าไม่นับในเรื่องของปัญหาต่างๆที่ต้องเจอ ต้องบอกว่าในเรื่องงานเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสำเร็จบางอย่าง สิ่งที่ชาวราศีเมษนั้นลงทุนลงแรง หรือว่าตั้งใจมุ่งมั่นขยัน หรือว่าอดทนทำมา นี่จะเป็นช่วงเวลาที่สิ่งเหล่านั้นกำลังจะแสดงให้เห็นผลแห่งความตั้งใจ ผลแห่งความมุ่งมั่นของชาวราศีเมษกำลังจะเกิดผลนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษจึงเรียกได้ว่าในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้มีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องที่ต้องระวังก็อย่างที่บอกระวังในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับผู้คนรอบข้างหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะครับส่วนในเรื่องดีๆเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของความสำเร็จแล้วก็โอกาสใหม่ๆในเรื่องงานที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานส่วนใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้นะครับโดยเฉพาะใครที่สมัครงานไว้เนี่ยให้เตรียมตัวให้ดีในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์แล้วก็ระวังในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์ระวังตรงจุดนี้จะเสียคะแนนหรือจะมีปัญหาได้เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวไปให้ดีนะครับและที่สำคัญอ่อนน้อมถ่อมตนให้มากครับดวงชะตาการงานของชาวราศีเมษผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงการเงินของชาวราศีเมษการเงินจะดีการเงินจะเด่นครับแล้วก็เรียกได้ว่าไพ่ The World จะพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองที่จะมีเกณฑ์เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษนั่นเองนะครับการเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับชาวราศีเมษที่เคยเป็นหนี้เป็นสินหรือว่ามีภาระปัญหาทางการเงินมีภาระค่าใช้จ่ายนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นเดือนที่คุณนั้นมีเกณฑ์จะเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงินของตัวเองให้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้นะครับบางคนมีเกณฑ์จะปิดหนี้ปิดสินบางส่วนได้นะครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษต้องบอกว่าชาวราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นมีรายได้ผ่านเข้ามาในทิศทางใหม่ๆบางคนมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตานะครับบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้ผ่านเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนครับและเมื่อพูดถึงความโชคดีในเรื่องเงินนะครับเราก็จะต้องพูดถึงเรื่องของโชคลาภครับ เรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ไม่น้อยหน้าใครนะครับดวงการเงินโดดเด่นดวงโชคลาภก็โดดเด่นครับมีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับแต่จะเป็นโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนเล็กหรือว่าจะมีหรือไม่มีนั้นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นองค์ประกอบสำคัญนั่นก็คือบุญกุศลของแต่ละบุคคลแต่ละท่านแตกต่างกันไปนะครับแต่ต้องบอกว่าในภาพรวมดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นภาพรวมดวงชะตามีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมษผ่านพ้นไปนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ การเงินดีการเงินเด่นเป็นของชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นเมื่อมีการเงินที่ดีแล้ว เมื่อมีเงินเข้ามาอย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษนะครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 ครับดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษครับในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษนั้นจะอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีความสุขมีความสบายใจนะครับอะไรที่เคยเป็นความกังวลใจอะไรที่เคยเป็นเรื่องทุกข์ใจของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนแปลงกำลังจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีครับใครที่มีปัญหามีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีความกังวลใจใดๆก็ตามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการคืนดีการได้ปรับความเข้าใจกับคนรักนะครับส่วนใครที่ความรักความสัมพันธ์นั้นดีอยู่แล้วก็ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและคนรักนั้นต่างเข้าอกเข้าใจและพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะยกระดับความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้ส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสุขความสบายใจที่ตามหาอยู่ครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษถ้าเป็นคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่และในครั้งนี้น่าจะเป็นการพบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาในดวงชะตาความรักของคุณแล้วคุณรู้สึกว่าชอบรู้สึกว่าใช่รู้สึกว่าใจนั้นตามหาอยู่นั่นเองนะครับในดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษในเดือนพฤศจิกายน 2564 นี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาความรักนะครับใครที่เคยมีความทุกข์ใจเคยมีความไม่สบายใจในเดือนนี้น่าจะสบายใจกับเรื่องราวต่างๆได้มากขึ้นน่าจะกังวลใจน้อยลงความทุกข์ใจต่างๆดูจะคลี่คลายแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นความสุขความสบายใจครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไป ก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขออวยพรให้ชาวราศีเมษนั้นพบเจอแต่ความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับเรื่องใดที่เป็นเรื่องทุกข์ใจเรื่องใดที่เป็นเรื่องร้อนใจก็ขอให้สามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์เหล่านั้นให้เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอลาไปก่อนฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีเมษทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ